สวัสดีครับ ผมกายหรือกาย 1994S หรือกาย The Pop Lover นะครับที่เป็นรายการพอดแคสต์นะครับคือผมก็เป็นนักวาดมานานใช่ไหมครับคือในวิดีโอนี้นะครับผมจะบอกว่าผมมีสิ่งที่อยากจะลองทำมานานแล้วนั่นก็คือการพากย์เสียงไม่ใช่พากย์เสียงแบบเป็นอนิเมะหรือว่าพากย์เสียงหนังอะไรอย่างนั้นนะคือผมอะเคยพากย์เสียงที่เป็นสารคดีสั้นมาแล้วนะครับใน Twitter ชื่อรายการ Pop Politics นะครับเผื่อใครเคยลองไปดูนะครับเผื่อใครเคยเห็นกันบ้างผมก็เคยโพสต์ใน IG แล้วล่ะอันนั้นก็เป็นในตอนหนึ่งเหมือนกันทีนี้ผมจะลองพากย์โฆษณาขายการ์ตูนที่ผมวาดเองซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้นะครับเป็นผลงานของ Cyber Sheep Studio ที่เป็น การ์ตูนที่วางขายลงใน Kickstarter Kickstarter ก็คือเป็นเว็บที่เอาไว้ระดมทุนเพื่อสนับสนุน Indie Studio โดยโปรเจกต์นี้จะชื่อว่า Ronin of Okane ครับ Ronin of Okane เป็นเรื่องของโนกุจิโรนินที่เป็นนักล่าค่าหัวในเมืองโอคาเนะครับซึ่ง ตัวเมืองโอคาเนะเนี่ยจะเป็นโลกสไตล์ cyberpunk นะฮะมันก็จะมีทั้งตัวละครที่ เป็นคนญี่ปุ่นบ้างเป็นคนที่ดัดแปลงร่างกายเป็นไซบอร์กบ้างเป็นโยไคบ้างอย่างนี้นะครับสามารถติดตามได้นะครับใน Kickstarter หรือเข้าไปที่เพจ Cyber Sheep Studio ได้เลยครับวิดีโอนี้ผมอยากจะบันทึกไว้ว่าการทำงานของผมมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็เวลากลับมาดูอีกครั้งหนึ่งผมจะได้แบบ <laughs> กูทำอะไรลงไปวะเนี่ยคือแค่อยากจะลองทำอะไรใหม่ๆดูและครั้งนี้เนี่ยก็ดูจะน่าจะบันทึกไว้เนาะน่าจะมีอะไรแปลกๆแน่นอนอ่ะแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคน แล้วก็ทุกคนจะต้องหงุดหงิดมากกับการทำงานของผมนะครับอันนี้เตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าสำหรับคนที่อยากจะดูว่าการพากย์มันเป็นยังไงบ้างการพากย์ที่ถูกต้องเป็นยังไงใช่ไหมครับ ถ้าอยากรู้ไปดูคลิปอื่นนะครับต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าถ้าแบบจะหาสาระนะครับก็คลิปอื่นน่าจะให้คำตอบได้ <laughs> คลิปอื่นน่าจะให้คำตอบได้มากกว่า นะครับคือผมอยากจะบันทึกว่าแบบผมพลาดตรงนี้ไออะไรแบบนี้เนี่ยไม่ควรทำนะทุกคนสามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับคิดซะว่าทุกคนกำลังมาดูชีวิตของ Homo erectus หรือ Homo sapien ที่กำลังหาวิธีจุดไฟอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบงมไปเรื่อยๆงมนู่นงมนี่หาวิธี ที่มันเข้ากับเราที่สุดคือตัวผมอะเคยได้รับคำแนะนำจากนักพากย์หลายๆท่านนะครับก็หลักๆเลยก็มีอุปกรณ์หรือ หลักๆเลยเนี่ยก็คือเป็นคนที่อ่านหนังสือคล่อง ซึ่งผมไม่ใช่ ซึ่งผมรู้ตัวว่าผมอ่านไม่คล่องเว้ยผมอ่านหนังสือแบบยังมีตะกุกตะกักบ้างแล้วก็ออกเสียงให้ชัดเจนออกเสียงให้เต็มให้แบบหลังตรงๆอย่างนี้แล้วก็เปล่งเสียงออกมา นะครับหายใจให้ถูกต้องประมาณนี้ที่ผมทำมาตลอดก็ประมาณนี้นะครับก็ให้ลองทดสอบตัวเองนะครับแล้วก็ให้ฝึกพากย์ไปเรื่อยๆเห็นอะไรพูดเห็นอะไรพูดเป็นเวลากว่า1ปีครับผมที่ผมลองทำนู่นทำนี่มาแล้วก็มาตัวนี้บ้างอันนี้ไม่เคยทำเลยเป็น อะไรที่ท้าทายสุดๆ ท้าทายยังไงเดี๋ยวก็เดี๋ยวลองไปดูกันแล้วกันนะครับ มาที่ใช้ทำในนี้นะครับ ก็จะเป็น Adobe Audition คำถามโง่ๆ ติดบางเรื่องที่ซ่อนในใจนะครับ ทางลูกค้าก็ส่งวิดีโอตัวอย่างที่เป็นตัว international หรือว่าตัว original มาใช่ไหมครับเดี๋ยวเรา ลองเปิดกันดูแป๊บหนึ่งก่อน
System where humans, robots, and creatures from Japanese folklore.
อย่างแรกเลยนะครับ ผมจะลอง test เสียง ไปก่อน 3 แบบ ก็จะมีเสียงสูง เสียงกลาง เสียงกลางก็คือเสียงที่เราพูดกันแบบนี้นะฮะ แล้วก็เสียง ต่ำลองมาดูกันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเปิดสคริปต์ก่อนนะครับ สคริปต์ก็แปลมาแล้ว ต้นฉบับเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะส่งไป 3 เสียงก่อน เผื่อว่ามีไอเดียอะไร เราก็จะมาแชร์กันนะครับ ลองเสียงกลางก่อนละกันบทพร้อมนะครับ กดอัดก่อนไป
โนกุจิ ซามูไรผู้ทรงคุณธรรม กลายเป็นนักล่าเงินรางวัลในโลกที่เทคโนโลยีล้ำหน้า พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเอง และตามหาหนทางของตน
ประมาณนี้ น่าจะใช้ได้ประมาณนี้นะครับ ต่อจากนี้ก็จะเป็นเสียงสูง นะครับ ลองดู
โนกุจิ ซามูไรผู้ทรงคุณธรรม กลายเป็นนักครับ กลายเป็นนักล่าเงินรางวัลในโลกที่เทคโนโลยีล้ำหน้า พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเอง และตามหาหนทางของตน และเปิดแผ่นป้ายรับรางวัลกันเลยครับ
บ้าบอเขาจะชอบปะวะเอางี้อัดไปก่อนอัดไปก่อน ไม่รู้แหละอัดไปก่อน คราวนี้ลองเสียงต่ำกันบ้าง <coughs> เสียงต่ำใช่ไหมต้อง ทำตัวใหญ่ๆหน่อยนะฮะ
โนกุจิ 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 ซามูไรผู้ทรงคุณธรรม กลายเป็นนักล่าเงินรางวัลในโลกที่เทคโนโลยีล้ำหน้า พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเอง พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเอง และตามหาหนทางของตน
น่าจะประมาณนี้มั้ง ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยว เราลอง master แล้วก็ส่งไปให้ คุณลูกค้าฟังนะครับ แล้วก็เราจะส่งอันสูงดีไปไหมไม่เอาดีกว่า <laughs> ลองส่งไปก่อนดูไหม เผื่อเขาจะชอบก็ได้ โอเคครับ แล้วก็ทางลูกค้าชอบเสียงต่ำแง่ละ เสียงต่ำ เสียงต่ำเนี่ย ผมจะทำไว้ 2 แบบแล้วกันแบบแรก ผมจะเป็น
I'm Batman
อย่างเงี้ย
I'm Batman
เดี๋ยวผมจะลองดูผมจะลองดูนะครับ มา
I'm Batman I'm Batman I'm Batman ฉันคือแบทแมน โนกุจิ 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 ซามูไรผู้ทรงคุณธรรม กลายเป็นนักล่าเงินรางวัลในโลกที่เทคโนโลยีล้ำหน้า พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเอง และตามหาหนทางของตน โนกุจิ ซามูไรผู้ทรงคุณธรรม กลายเป็นนักล่าเงินรางวัลในโลกที่เทคโนโลยีล้ำหน้า พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเอง และตามหาหนทางของตน เขาจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือไม่ เขาจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือไม่ แต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือ ใครกันที่กล้าตั้งค่าหัวให้กับคนที่มีอำนาจมากที่สุดในเมือง พวกเขาจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือไม่ แต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือ ใครกันที่กล้าตั้งค่าหัวให้กับคนที่มีอำนาจมากที่สุดในเมือง
Inner ต้องมา inner ต้องมาอีก
โนกุจิ ซามูไรผู้ทรงคุณธรรม กลายเป็นนักล่าเงินรางวัลในโลกที่เทคโนโลยีล้ำหน้า พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเอง และตามหาหนทางของตน เขาจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือไม่ แต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือ ใครกันที่กล้าตั้งค่าหัวให้กับคนที่มีอำนาจมากที่สุดในเมือง
เหนื่อย <laughs> เหนื่อยนะครับ โอเค เมื่อกี้อาจจะต่ำไปแล้วก็ ลองเป็นธรรมชาติกว่านี้หน่อยแล้วกันนะครับ ลองเป็นธรรมชาติกว่านี้หน่อย แต่เมื่อกี้เก็บไว้ก่อนนะ
โนกุจิ ซามูไรผู้ทรงคุณธรรม กลายเป็นนักล่าเงินรางวัลในโลกที่เทคโนโลยีล้ำหน้า
เทคโนโลยีล้ำหน้า เทคโนโลยีล้ำหน้า
โนกุจิ ซามูไรผู้ทรงคุณธรรม กลายเป็นนักล่าเงินรางวัลในโลกที่เทคโนโลยีล้ำหน้า
เทคโนโลยี เทคโนโลยีล้ำหน้า
โนกุจิ ซามูไรผู้ทรงคุณธรรม กลายเป็นนักล่าเงินรางวัลในโลกเทค กลายเป็นนักล่าเงินรางวัลในโลกที่เทคโนโลยีล้ำ
คำว่าในโลกเมื่อกี้มันย้ำไปหน่อย มันช้ำไปหน่อยนะครับ ผมมีความรู้สึกแบบนั้นนะ รู้สึกแบบนั้นนะ
โนกุจิ ซามูไรผู้ทรงคุณธรรม <coughs> โนกุจิ ซามูไรผู้ทรงคุณธรรม
มันนุ่มไปนิดนึง เพราะว่าต้นฉบับเขาจะแบบเนิบๆก็จริง แต่ว่าเขาจะมี attack นิดนึงนะครับ
โนกุจิ ซามูไรผู้ทรงคุณธรรม กลายเป็นนักล่าเงินรางวัลในโลกที่เทคโนโลยีล้ำหน้า พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเอง และหาหนทางของตน เขาจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือไม่ แต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือ ใครกัน ที่กล้าตั้งค่าหัวให้กับคนที่มีอำนาจมากที่สุดในเมือง
ก็โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ลองส่งไปก่อน ซึ่งระหว่างนี้นะครับเราจะมาลองทำเสียงต่างๆดู เราลองทำเสียงต่างๆดูดีกว่า ลองหน้าต่อยเซมเบ้ไหม
เฮ้ยโนกุจิซามูไรผู้ทรงคุณธรรมกลายเป็นนักล่าเงินรางวัลในโลกที่เทคโนโลยีล้ำหน้าพยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองและตามหาหนทางของตน
I am Groot. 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 I am Groot.
คุณพอตเตอร์หักคะแนนบ้านกริฟฟินดอร์
เราลองเสียงพระเอกไหม ลองเสียงพระเอกดีกว่าแบบพระเอกเดนโอ อย่าง พี่หนึ่งที่เขาพากย์เป็นเดนโอที่พากย์เป็นคุโรชินิจิประมาณนี้มั้ง
โนกุจิซามูไรผู้ทรงคุณธรรมกลายเป็นนักล่าเงินรางวัลในโลกที่เทคโนโลยีล้ำหน้าเขาพยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองและตามหาหนทางของตน
เดี๋ยวเราลองเป็นตัวลายมั่งนะครับ
โนกุจิ ซามูไรผู้ทรงคุณธรรม กลายเป็นนักล่าเงินรางวัลในโลกที่เทคโนโลยีล้ำหน้า พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเอง และตามหาหนทางของตน
เอาลองเสียงแก่ๆกว่านี้หน่อย
โนกุจิ ซามูไรผู้ทรงคุณธรรมกลายเป็นนักล่าเงินรางวัลในโลกที่เทคโนโลยีล้ำหน้า พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเอง
ทำไมมันแก่ลงวะ
และตามหาหนทางของตนเขาจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือไม่แต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือใครกัน ที่กล้าตั้งคำถาม <laughs> ใครกัน ที่ <coughs> ใครกันที่กล้าตั้งค่าหัวให้กับคนที่มีอำนาจมากที่สุดในเมือง
มีแก่กว่านี้อีกไหมไม่ไหวแล้วอะพี่จูน โนกุจิซามูไรผู้ทรงคุณธรรมกลายเป็นนักล่าเงินรางวัลในโลกที่เทคโนโลยีล้ำหน้า พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองและตามหาหนทางของตน คนแปลกหน้าสองคนร่วมมือกันเพื่อโค่นฮอกราชาแห่งเมืองโอกาเนะพวกเขาจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือไม่ แต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือซันจิเนื้ออยู่ไหน ประมาณนี้แล้วกัน เราลองผมมีอย่างหนึ่งที่อยากลองดูเหมือนกัน ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมนะฮะแต่ว่าผมเอาเป็นว่ามันเป็น challenge ตัวเองแล้วกันผมเชื่อว่าคนที่มาทางเนี้ยก็ต้องลองทำมั่งแหละ
โนกุจิซามูไรผู้ทรงคุณธรรมกลายเป็นนักล่าเงินรางวัลในโลกที่เทคโนโลยีล้ำหน้าพยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองและตามหาหนทางของตน เขาจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือไม่ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นสะท้อนรสนิยมเหนือระดับด้วย
ไม่ใช่
ใครกันที่กล้าตั้งคำถามกับคนที่มีอำนาจมากที่สุดในเมือง
อ่ะตลกกันไหม <laughs> ชอบกันไหมครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้อยากให้ผมทำอะไรแบบนี้อีกผมบอกเลยนะครับว่าเหนื่อย <laughs> กูไปวาดรูปดีกว่านะครับ <laughs> กูไปวาดรูปดีกว่าส่วนผลงานที่ผมอัดไปจะออกมาเป็นยังไงก็ฝากติดตามชมได้นะครับก็อย่าลืมนะครับโปรเจกต์โรนินออฟโบกเนะที่ผมกาย 1994S วาดร่วมกับ Cyber Chief Studio นะครับก็ไปอุดหนุนกันได้แล้วก็ตอนนี้อยากได้น้ำขิง <laughs> สามารถสนับสนุนพวกเราได้นะครับตามช่องทางข้างล่างได้เลยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม The Pop Lover ฝากติดตามกาย 1994S แล้วก็ Cyber Chief Studio ด้วยนะครับวันนี้ก็คงประมาณนี้แหละหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับแล้วก็สำหรับคนที่กำลังจะด่าใจเย็นๆนะครับ <laughs> ผมเป็นนักวาดผมไม่ได้เป็นนักพากย์นะครับผมแค่นึกสนุกเฉยๆถ้าใครหรือถ้านักพากย์ท่านไหนผ่านมาหรือว่าอยากจะ แนะนำอะไรก็สามารถแนะนำกันได้นะครับแล้วก็จ้างได้นะครับ <laughs>